Test test ผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่ม luck ตัวละครนะครับผมมีวิธีไหนบ้างนะครับอยากรู้แล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k แล้วเราไปดูกันเลยนะครับตอนนี้เพจ gaz0k นะครับได้เปิดบริการรับฟาร์มเกม Anime Champion แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเหรียญ raid ฟาร์มเหรียญแมวนะครับผมหรือว่าจะเป็นการ AFK เปิดไข่ AFK อัพตัวต่างๆนานานะครับสามารถทักมาที่เพจสอบถามได้เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากเพจ gaz0k ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ EditMeis Shop บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่ายดีเกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมซึ่งวิธีการเพิ่ม luck ตัวละครเรานะครับผมได้ list มาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ ข้อนะครับผมที่สามารถเพิ่ม luck ให้กับตัวละครในเกม Anime Champion ของเราได้นั่นเองนะครับผมซึ่งมาดูกันเลยนะว่าแต่ละวิธีเนี่ยทำยังไงกันบ้างนะครับวิธีแรกนะครับนั่นก็คือการออนไลน์เวลาภายในเกมนะครับซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมกดมาตรงอัปเกรดตรงนี้นะครับผมจะสังเกตว่ามันจะมีอัปเกรดอันนึงนะครับผมที่ชื่อว่า Luck นะครับซึ่งอัปเกรดนี้นะครับผมมันจะสามารถรับรางวัลได้นะครับผมตามระยะเวลา Play Time ภายในเกมนะครับ Play Time คืออะไรนะครับผมคือเวลาที่เราเนี่ยใช้ออนไลน์ภายในเกมนะครับซึ่งวิธีการเช็คนะครับผมกดตรงลูกศรนะครับผมแล้วก็ด้านขวาตรง Player Stat นะครับจะมี Play Time อยู่นะครับซึ่ง Play Time ตรงนี้นะครับผมยิ่งเราออนระยะเวลาไปนานเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมตามระยะเวลานั้นๆนะครับแล้วก็ถ้าหากมันไป ระยะเวลาเราครบเนี่ยตามที่อัปเกรด luck ตรงนี้กำหนดนะครับผมเราก็ได้เรื่องของเปอร์เซ็นต์ luck เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งสูงสุดตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับได้ luck สูงสุดเนี่ยเอ่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตามนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยยิ่งเราเล่นเกมนี้ยิ่งเรา on เกมนี้มากเท่าไหร่นะครับผมในทีมเรานะครับผมก็สามารถเพิ่มค่า luck ได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับก็คือยิ่งเล่นยิ่ง luck เพิ่มตามนี้สำหรับหัวข้อแรกนะครับ โอเคนะครับผมหัวข้อต่อมานะครับนั่นคือการทำทีม luck นะครับการทำทีม luck นะครับผมมีหลักการยังไงบ้างนะครับนั่นก็คือเรานะครับผมต้องหาตัวละครนะครับระดับ mythic นะครับผมแล้วก็นำมาทำสองดาวนะครับเพื่อใส่ quirk สองชิ้นนั่นก็คือหมวกรุ้งอันนี้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยบวก luck ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ lucky สามนะครับซึ่งอันนี้บวก luck ศูนย์จุดหนึ่งสี่ หรือว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งแนะนำวิธีการทำทีม luck ง่ายๆเลยนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยไป map แรกนะครับผม Green Planet นะครับแล้วก็ไปเปิดหานะครับผมไปเปิดหาตัวละครที่เป็น Cosmic นะครับผมตัวนี้นะครับซึ่งทำไมต้องเป็น map แรกเพราะว่า map แรกเนี่ยเปอร์เซ็นต์การออก mythic เนี่ยมันค่อนข้างง่ายมากๆนะครับผมหรือว่าง่ายสุดภายในเกมนะครับแล้วก็เปิดหาตัวละครที่เป็นระดับ mythic นะครับผมมาให้ครบนะครับผมในทีมเราแล้วก็ทำสองดาวนะครับแล้วก็ไปหานะครับผมไปฟาร์มหาเหรียญ raid นะครับผมแล้วก็มาสุ่มตรงที่ Champion City นะครับผมให้ได้ buff ให้ได้หมวกรุ้งแล้วก็เอ่อ lucky สามนะครับผมแบบผมแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งทำไมถึงเอาตัวละครดราก้อนบอลนั่นแหละครับผมเพราะมันออกง่ายแล้วก็ทำง่ายแล้วก็ raid มันเนี่ยฟาร์มง่ายนะครับผมวิธีการทำทีม luck ก็นั่นแหละครับผมทำให้เป็น โกคูหรือว่าแบบมิวสิกดราก้อนบอลให้ครบหมดเลยก็ได้นะครับผมจะง่ายที่สุดนะครับสำหรับการทำทีม Luck นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมหากตัวละครเรานะครับผมผ่านชั้น สองร้อยใน tower แล้วนะครับผมมันจะสามารถใส่ตัวละครได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมก็คือใน tower เนี่ยถ้าเราเอ่อเล่นชั้น หนึ่งร้อยด้วยชั้น ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อยเนี่ยเราจะได้การเพิ่มตัวละครในทีมเราเพิ่มใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้เรานะครับผมสามารถใส่ตัวละครที่มี perk หมวกรุ้งแล้วก็ lucky สามเพิ่มได้อีกนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยยิ่งเราใส่ตัวละครในทีมมากขึ้นเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็สามารถทำตัวละครทีม luck มาเสริมในทีมมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็ทำให้ค่า luck ของเราเนี่ยมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมตามนี้สำหรับวิธีที่สองนะครับโอเคนะครับผมวิธีต่อมานะครับนั่นก็คือการซื้อ game pass Luck โดยตรงเลยนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับผมมันเหมาะสำหรับคนที่อ่ามีมีเงินแล้วก็มีเพชรหน่อยนะครับเพราะว่าวิธีนี้คือการซื้อ Luck โดยตรงนะครับผมจากเกมนะครับซึ่งสามารถซื้อได้นะครับผมผ่าน Robux แล้วก็เพชรในเกมนะครับซึ่งเพชรในเกมนะครับผมสามารถหาได้จาก quest รายวันนะครับหาจาก tower แล้วก็โค้ดนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยสายฟรีนะครับก็สามารถเก็บเงินเพื่อซื้อ pass เอ่อ game pass Luck ได้นะครับแต่จริงๆเนี่ยผมมองว่าไอ game pass Luck เนี่ยเราไปซื้อหลังๆเลยก็ได้นะครับหลังตอนที่เราทำทีม Luck เสร็จแล้วก็ได้หรือว่าหลังตอนที่เราเนี่ยทำทีม damage เสร็จแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถนำเพชรเนี่ยไปซื้อ game pass อื่นๆที่มันจำเป็นเช่นเพิ่มตัวละครนะครับผม auto click auto attack นะครับวงตีนะครับผมแล้วก็ multi open ก่อนก็ได้เพราะว่าพวกนี้มันจำเป็นกว่านั่นเองนะครับผมวิธีนี้ก็ค่อนข้างง่ายก็คือเก็บเพชรมาซื้อมันก็ซื้อกับ Robux นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมมาถึงวิธีสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือเป็นวิธีการเพิ่มค่า Luck ในแต่ละตู้นะครับซึ่งในอัปเดต แปดจุดสอง นะครับผมทางตัวเกมนะครับได้เพิ่มระบบ Orb Enhancer มานะครับผมหรือว่าลูกกลมๆอันนี้นะครับซึ่งลูกกลมๆอันนี้นะครับผมสามารถนำไปอัปเกรดตู้นั้นๆนะครับผมในแต่ละตู้นะครับแยกกันไปนะครับผมเพื่อเพิ่ม luck ให้กับตู้นั้นได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมผมเนี่ยถ้าทำการอัปเกรดไอ Orb Enhancer เนี่ยใส่ในตู้ Revive ไปแล้วเลเวลห้าก็คือตันในตอนนี้ไม่สามารถเพิ่มได้แล้วนะครับผมก็คือตันที่เลเวลห้านะครับซึ่งในแต่ละเลเวลนะครับผมจะเพิ่มค่า luck ให้กับตู้นั้นๆนะครับผมจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะงั้นเนี่ย ในการเพิ่มขั้นสูงสุดหรือเลเวลห้าเนี่ยก็สามารถเพิ่ม luck เนี่ยให้กับตู้นั้นเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับซึ่งมันมีข้อเสียไหมมันมีนะครับข้อเสียของการ อัปเกรดตู้หรือว่าการใช้ Orb Enhancer เนี่ยคือทำให้ราคาในตู้นั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นสองเท่าแล้วก็ทบไปเรื่อยๆนะครับยกตัวอย่างเช่นในเลเวลศูนย์เนี่ย เราเปิดตู้หนึ่งนะครับราคา หนึ่งพัน นะครับในเลเวลหนึ่งเนี่ยเราต้องเปิดตู้นั้นในราคา สองพัน นะครับแล้วก็ในเลเวลสองนะครับผมเราต้องเปิดตู้นั้นในราคา สี่พัน นะครับผมแล้วก็ในเลเวลสามเนี่ยเปิดในราคา แปดพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นหกพัน ก็คือทบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลเวลตันเนี่ยก็คือเลเวลห้าเองนะครับเพราะงั้นนะครับวิธีนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มีเงินเยอะแล้วแล้วก็ไม่ควรที่จะแบบว่านำ Orb Enhancer ของเราเนี่ยไปอัปเกรดตู้สูงสุดหากเราเนี่ยยังไม่มีเงินเยอะพอที่จะเปิดมันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าคนที่เพิ่งมาเล่นหรือว่ามาเล่นแบบว่า มาเล่นในแบบว่าช่วงกลางๆเกมนะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะครับผมไปอ่า นำ Orb Enhancer เนี่ยไปใส่ตู้แรกก็ได้นะครับผมตู้นี้นะครับเพราะว่าตู้แรกเนี่ยมันใช้เงินน้อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมันยังไงนะครับผมเราก็ต้องหาเศษ Cosmic ก็คือลิงอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการทำลิงนะครับผมที่เป็น Godly แล้วก็การหาเศษลิงเนี่ยยังไงผมคิดว่าการที่นำ Orb Enhancer มาใส่ตู้แรกเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องที่ค่อนข้างโอเคพอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยต้องการอะไรด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยในแต่ละช่วงเล่นของแต่ละคนมันจึงต่างกันนะครับบางคนก็ต้องการตัวละคร Cosmic ที่เป็น Godly บางคนก็ต้องการเอ่อ Cosmic ปกติเพื่อทำทีมให้เป็น Harmony สาม Harmony สี่นะครับบางคนก็ต้องการเศษมากๆก็แนะนำว่าเอ่อการหา Orb Enhancer เนี่ยอยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนภายในทีมมากกว่านะครับผมแล้ว Orb Enhancer เนี่ยมันหายังไงนะครับนั่นก็คือหนึ่งเลยนะครับผมมันจะมีแพ็คอยู่ในตอนนี้นะครับผมในอัปเดต แปดจุดสามจุดสาม นะครับผมซึ่งเป็นแพ็คที่ได้ Orb Enhancer เนี่ยถึง สิบห้า ชิ้นเลยในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับผมถ้าใครมีเงินก็สามารถซื้อได้นะครับซึ่งสายฟรีนะครับผมสามารถหา Orb Enhancer เนี่ยจากไหนได้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับนั่นคือจาก quest รายวันนะครับซึ่ง quest รายวันนะครับผมมันจะ reset ทุกๆ เจ็ดโมงเช้านะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะ run quest รายวันก็แนะนำว่าทำก่อน เจ็ดโมงเช้าในแต่ละวันนะครับผมมันก็จะได้เรื่องของ Orb Enhancer แล้วก็ได้กุญแจ raid มาด้วยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ควรทำในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับการทำอ่า quest รายวันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมได้จากการที่เราเนี่ยไปลง raid ไม่ใช่ลง raid สิต้องเรียกว่าลงบอสรายวันนะครับนั่นก็คือ Star Devourer ตรงนี้นะครับอยู่อยู่หน้า Tower นะครับซึ่ง Star Devourer นะครับผมจะมีโอกาสได้ Orb Enhancer เนี่ยด้วยนะครับผมซึ่งอัตราการออกก็แล้วแต่ว่าเราสามารถทำ damage ได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าจะเอา confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมคือเราทำ damage ห้าร้อย ทีนะครับผมต่อรอบจะสามารถได้รับ Orb Enhancer เนี่ย แน่นอนเลยคือหนึ่งชิ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อัตราเนี่ยจะลดไปเรื่อยๆนะครับผมตาม damage ที่เราทำได้สูงสุดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราทำได้แค่หนึ่งทีเนี่ยอัตราการออก Orb Enhancer เนี่ยก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้นี่คือถ้าเรายิ่งทำ damage ได้สูงสุดนะครับผม ห้าร้อยทีขึ้นไปเนี่ยเราสามารถ ลงได้สองรอบต่อวันใช่ไหมครับผมเพราะงั้นเนี่ยในหนึ่งวันนะครับเราสามารถหา Orb Enhancer ได้เนี่ยสามชิ้นนะครับผมสำหรับคนที่ทำ damage ได้ห้าร้อยทีนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การเพิ่ม luck นะครับผมให้กับทีมเรานะครับซึ่งผมย้ำอีกครั้งนะครับผมเรื่อง Orb Enhancer นะครับมันสามารถอัปเกรดในแต่ละตู้นะครับผมไม่ใช่อัปเกรดทั้งหมดนะครับผมอ่ะตามนี้สำหรับเรื่องการเพิ่ม luck ในแต่ละ วิธีนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย